อปาติโถอปติเถเถนาอปาติยาอปติกึดกึดกึดเลย
โอมนันตปัจชเยอปติเถเถนาอปัตติยาอปติเถเถคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืด
เคยมีชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกันอยู่ช่วงหนึ่ง
มี
ตอนถึงขนาดถึงบอกว่าคิดฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายผมก็ไม่มีงานเลยไม่มีงานนอนแบบเหมือนผู้ป่วยติดเตียงอ่ะนอนที่นอนบุ๋มเลยโอมลมนัวเนียนัวเนียเลียแล้วอมนัวเนียเลียแล้วดมเลียแล้วดมอมแล้วเลีย
พี่มีโครงการจะทำอะไรอีกไหมในตัวพี่อ่ะ
เคยคิดนะอยากจะทำแบบรายการแบบผู้ชายมันไม่เจ้าชู้ก็เปรียบเสมือนงูไม่มีพิษ แต่ถ้าวันน่ะอีเมียเนี่ยมันจะรีดพิษเราออก
คำเตือน ภาพและเสียงในวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ซึ่งจะนำไปสู่การลอกเลียนแบบที่ก่อให้เกิดความรุนแรงได้ เด็กๆที่รับชมอยู่ควรมีผู้ปกครองคอยบอกและสั่งสอนนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพียวๆเรียวๆกับเหลือเฟือ
สวัสดีครับผม
Channel ครับผม คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาที่เขตเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าบางแม่นาง
บางแม่นาง
แถวบางบัวทองนนทบุรีเนี่ยแหละครับวันนี้ถึงคิวของพี่หน่อยเชิญยิ้ม
ครับ
แน่นอนนะครับตามคอมเมนต์มานะครับก็คือครั้งแรก ทีแรกผมเคยมาถ่ายกับพี่หน่อยแล้วแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะมากมายวันนี้ผมจะมาพามาดูชีวิตของพี่หน่อยเชิญยิ้ม เจ้าของฉายาอะไรนะ
อปาติโถอปติเถเถนาอปาติยาอปติกึดกึดกึดเลย
มึงจำได้แค่นี้วะ
จำได้แค่นี้แหละ
อ๋อจำได้แค่นี้เอาไม่เป็นไรวันนี้เจ้าตัวรอพวกเราอยู่ในบ้านแล้วครับคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวผมพาไปนั่งพูดคุยกับพี่หน่อยว่าชีวิตปัจจุบันพี่หน่อยเป็นยังไงสุขสบายดีไหมมาทักทายถามไถ่กันป่ะมาเลยครับนี่เปิดบ้านรอเราแล้ว แกบอกมาถึงแล้วมึงเดินเข้ามาเลยไอ้เหลือกูจะอยู่ฝั่งขวามือฟ้าบนั่นเห็นไหมนะมาแล้วมาโอ้โหนั่งรอเราพระอาจารย์นั่งรอพี่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดินหน้าก่อน
โอ้ โหข้างนอกร้อนข้างในเย็นเย็น
จริงป่ะ
เย็นเย็นเย็นดีพี่
ก็ไปยืนตากแดดมันก็ร้อนเลยดิ
ใช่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 เอาเข้ามาให้พี่หน่อยนะ
ไปตากแดดเป็นตลกแดดเดียวเลยนั่งใกล้ๆไม่ได้ไง
เดี๋ยวเราโดนกัดครับ
เขาอยากมานั่งใกล้ๆพี่เขา
มีฟันที่ไหนอ่ะ
มาคุณผู้ชมครับมาถึงแล้วที่นี่ก็คือบ้านพี่หน่อยเชิญยิ้มนะครับต้อนรับพี่หน่อยเชิญยิ้มสู่ช่องเหลือเฟือ Channel ครับผม
ครับสวัสดีครับ เดินแค่นี้เหนื่อยแล้ว
อะไรนะ
<laughs> เดินไปถึง5 เมตร <laughs> โอเค
ร้อนร้อน ร้อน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  พี่หน่อยวันนี้ผมจะมาพูดคุยกับพี่แล้วก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบตามภาษาตลกพวกเราเจอกัน
ได้
แต่ปกติก็คือเราจะไปเจอกันตามงานต่างๆอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แต่นี่วันนี้นัดมาที่นี่ก็คือบ้านพี่หน่อยที่ตำบลเขาเรียกตำบลหรืออำเภอพี่
ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่
อ๋อ
จังหวัดนนทบุรี
ในเขตนี่ผมมาครั้งที่สองนะครั้งก่อนเนี่ยมาตอนกลางคืน ก็เลยจำทางเข้าไม่ค่อยได้
อ่า อ่า
พี่หน่อยอันดับแรกถามเลยดีกว่าในแบบคนไทยเรา
อืม
เจอกันถามเลยสบายดีไหมพี่
โอ้ยจะป่วยก็นอนโรงพยาบาลแล้ว
นี่นะ
ก็สบายดีเลยจะอยู่บ้านก็สบายดี
สบายดี
อ๋อหมายถึงสุขภาพเหรอ
ครับผม
มันก็มีโรคภัยไข้เจ็บบ้างพออายุมันเยอะๆมันใกล้60แล้วมันก็ เป็นไปตามกรรม
ไปตามเวรตามกรรมเรา
ตามอายุไข
ตามอายุไข ก็ถือ
แขนมีแค่นี้มึงยังจะกอดอกอีกเหรอเอาวางนี้ก็ได้
มันจะโชว์ว่ามันมีแขน
อะไร
แขนสั้นเลย
แขนมันสั้นแขนมันสั้น
นี่แขนเลยวะนี่มือนึกว่าตีนเต่าไอ้เวน
ผมมาสัมภาษณ์อาจารย์นะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม้อำ
มันมานั่งคุยมันบอกว่ามันมานั่งคุยพามาหาอาจารย์หน่อยวันนี้อย่างที่มันพูดเมื่อกี้ถูกไหมถูกไหมพี่อันไหนเรามาไม่คาถา
อะไรคาถาอะไร
อปัตติโทอปติเถเถนาอปัตติยาอปติกึดกึดกึด
มันหายไปท่อนหนึ่ง
ผมว่ามันสั้นเลยอ่ะ
มัน มันสั้นไปสั้นเท่าตัวมึงเลยล่ะ
ขออยาก
โอมนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืดมันต้องสามท่อน
สามท่อนสามท่อน
เนี่ยต้นฉบับต้นฉบับ
มันต้องมีท่าด้วย ดูท่านะเดี๋ยวให้ทำตามนะโอมนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืดเทเทนาเทเทคือ กืดกืดกืดเอานะ
เอา
ทำให้ได้นะ โอมเดี๋ยวท่องให้
อะไรครับ
โอมนันตปัจชเยมันจะรีบกำไปไหนแบก่อนดิ
แบก่อน
เทเทนาเทเทคือ
เท่ๆค่ะ
กืดกืดกืดโอเคนะ โอมนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืดเอ้ย เหมือนเต่าโผล่มาจากกระดองอะ
ขยันอำซะด้วย
แหมชอบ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  เด็กๆชอบอยู่แล้ว เอาไหนพี่พูดเรื่องไอ้คาถาพี่เนี่ยอันนี้มันมาจากไหนมันมาจากไหนพี่
มาจากหนังเรื่องพยัคฆ์ร้ายใส่หน้าผู้กำกับยอดก็ให้ท่องไงว่าท่องเป็นจังหวะสามช่าเราก็ใส่ทำนองนี้เข้าไปก็เลยบอกเอาซื้อเอาแบบนี้แหละ
ไม่แล้วพี่ไปท่องมาจากไหนเริ่มแรกจำมาจากไหนไอ้คาถาเนี่ย
ผู้กำกับยอดก็บอกให้ท่องประมาณนี้ให้
เขาเขียนมาให้เหรอ
เขาไม่ได้เขียนให้เขาบอกให้ลองท่องให้ดูเขาบอกให้เป็นจังหวะสามช่าจะเงี้ยเราก็ท่องท่องท่องเขาบอกโอเคโอเคเอาแล้วตอนหลังพอมาเล่นตลกผมก็มาดัดให้มันเข้า ร่องเสียงผม
ก็คือแต่งขึ้นเองว่างั้นเถอะ
ครับ
ไม่รู้ว่าตอนแรกมันมายังไง
เก่ง
<laughs> ไปไปมามาทุกวันก็เลยจำได้ทุกท่อนทุกเป๊ะเลย
ทุกวันนี้ไม่ค่อยกล้าท่องเลยนะ
ทำไมพี่
เดี๋ยวอินโดแม่งฟ้องร้องเอา
<laughs> มีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอ
ผมจดไว้แล้วแต่ว่ามันเอาไปท่อง ใครๆก็เอ้ยไม่ใช่ของมึงแล้วของอินโดแล้ว อินโดมันดังกว่าเราไง เอาไปท่องเคยดูป่ะเนี่ยในคลิปอะ
มีด้วยเหรอ อินโดท่องไง
ที่เป็นผู้หญิงอ้วนๆอะไรที่โอ้มันน่าจะปัจเจเย เคยเห็นป่ะ
มันเอาของพี่ไปเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเขาเอาจากนี้ไปท่อง
ไปท่องไป featuring กับเพลงเขา
แน่นอนก็คือวันนี้เรามาถามสารทุกข์สุขดิบกับชีวิตปัจจุบันของพี่หน่อยครั้งก่อนผมเคยสัมภาษณ์
ฮะ
พี่หน่อยเนี่ยคือณปัจจุบันก็มีรายการอะไรนะ
ฮาไม่จำกัด
ฮาไม่จำกัด
ครับ
นะครับทุกคนก็จะเห็นอยู่บนหน้าจอทีวีอยู่แล้ว
ฮะ
แต่เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนผมเคยสัมภาษณ์พี่หน่อยพี่หน่อย เคยมีชีวิตล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกันอยู่ช่วงหนึ่ง
มี
ตอนถึงขนาดถึงบอกว่าคิดฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
ณตอนนั้นถามพี่เล่าฟื้นคืนอีกทีหนึ่งเพื่อเป็น
ก็คือช่วงโควิดอ่ะ
ครับ
แล้วแฟนก็ไปทำงานอยู่ญี่ปุ่น
ครับ
ทำงานอยู่ญี่ปุ่นแล้วเขากลับมาไม่ได้อะโควิดมันข้ามประเทศไม่ได้ ผมก็ไม่มีงานเลยไม่มีงานนอนแบบเหมือนผู้ป่วยติดเตียงอ่ะนอนที่นอนบุ๋มเลยคิดมากเอ้ยจะเอาเงินที่ไหนใช้อะไรเงี้ยเงินในบัญชีมันก็ร่อยหรอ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 
ครับ
ไม่รู้จะทำไงเอ้ย ซื้อยานอนหลับมา50 เม็ด กินไป20 เม็ดมั้ง
อืม
เพราะวันนั้นเมียจะได้กลับพอดีอ่ะ คือเครียดแล้ว
ครับ
ใช้แต่เงินเมียใช้แต่เงินเมียเมียโอนมาอย่างเดียวอย่างเดียว
อืม
กินเลยกะว่าเมียกลับมาก็พอดีทำจัดงานศพให้เราเลย
อืม
กลับมาเมียเห็นแล้วน้ำลายฟูมปาก ก็จะส่งโรงพยาบาลปลุกปลุกปลุกเรา
อืม
ปลุก เราก็ตื่นขึ้นมา
อืม
เป็นอะไรวะทำไมง่วงอย่างนี้
อืม
แล้วนี่ยาอะไรอ๋อยานอนหลับ กินอะไรเยอะขนาดนี้จะพาไปล้างท้องบอกไม่ต้องล้างหรอก
อืม อืม
คนเราถ้ามันไม่ถึงคราวตายมันก็ยังไม่ตาย
อืม
ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลิกคิด
อืม
คนคิดฆ่าตัวตายนี่คนเห็นแก่ตัวเนาะ จริงป่ะ
อืมเห็นแก่ตัวยังไงพี่
เอาเห็นแก่ตัวไงก็คือตัวเองคิดว่าไปสบายแล้ว ปล่อยทิ้งให้คนอื่นก็ลำบากไง
อืม อ่า
อันนี้ก็เรียกตัดช่องน้อยแต่พอตัวเห็นแก่ตัว
อืม
เอาตัวเองรอด โดยไม่ห่วงลูกเมียไม่ห่วงครอบครัว
อืม อืมอันนี้เป็นสิ่งที่พี่หน่อยเคยผ่านมานะครับในช่วงโควิดช่วงโควิดเนี่ยมันไม่มีใครที่จะออกจากบ้านได้
อืม
แล้วก็ไปทำมาหากินไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงหลายคนอาจจะคิดผมถึงบอกว่าใครที่ผ่านช่วงโควิดมาเนี่ยถือว่าเก่งนะ
อ่า อืม
มันเป็นช่วงหนึ่งที่คนไทยเราคิดว่าพวกเราจะรอดไหม
ใช่
บางครั้งบางคนก็ขายบ้านขายรถขายที่อยู่ที่ในกรุงเทพเพื่อที่จะไปกลับไปอยู่บ้านนอกบ้านนาเรา
ใช่ ใช่อันนี้ก็ตอนช่วงโควิดก็คิดฆ่าตัวตายนะเนี่ย
อะไรนะ
ผมได้ข่าวมาแต่ว่าเขาจะผูกคอตายแต่นี้ว่า ปีนขึ้นไปผูกเชือกไม่ถึงไงก็เลยไม่สำเร็จใช่ป่ะ
อย่างผมมานั่งยางเส้นเดียวก็พอแล้ว
หนังยางเส้นเดียว เมื่อแต่ช่วงโควิดมันก็รู้จักทำมาหากินเหมือนกันนะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำน้ำพริกขายใช่ไหม
เออขยันด้วย
เออทำ
อร่อยป่ะ
อย่างนี้นะครับ
เอาไม่เก็บไว้กินเอง
มาพี่หน่อยก็คือทุกวันด้วยสุขภาพร่างกายก็ไปตามวัย
ฮะ
นะฮะก็คือณปัจจุบันก็คือมีเล่นหนังเล่นละคร
อ่า
แล้วเร็วๆนี้เห็นบอกว่ามีหนังจะออกด้วย
ลบหลู่
หนังภาพยนตร์เรื่องลบหลู่
4 กันยานี้
4 กันยาก็เนี่ย
ฉายทั่วประเทศเลย
ครับผมก็ไปชมไปดูกันได้นะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ณตอนนี้พี่ มีโครงการทำอะไรมั่งพี่หน่อยทำอะไรอยู่มั่งตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะทำใจอย่างเดียว
ทำใจอะไรอ่ะ
ก็มี รายการก็โอเคแล้วมีรายการประจำอย่างฮาไม่จำกัดเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีรีวิวสินค้าบ้างอะไรบ้างมันก็อยู่ได้มีงานนอกบ้าง
อืม
งานต่างจังหวัดบ้าง มันก็เลี้ยงครอบครัวได้
ก็ยังมีงานรับงานเล่นตลก
นะ
เล่นตลกแล้วก็มีเพลงด้วยพี่หน่อยมีเพล
มีเพลง
งอะไรนะ
ในภาพยนตร์ลบหลู่ก็โอมลมนัวเนียนัวเนียเลียแล้วอมนัวเนียเลียแล้วดมเลียแล้วดมอมแล้วเลีย
อ๋อเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ประกอบภาพยนตร์เรื่องลบหลู่
เดี๋ยวไปดูกันนะครับในโรงฉายวันที่4 กันยา
4 กันยา
4 กันยานะครับ
ฮะ
พี่มีโครงการจะทำอะไรอีกไหมในตัวพี่อ่ะ
เคยคิดนะอยากจะทำแบบรายการแบบไปลุยๆเที่ยวๆอะไรเงี้ยไป ลง น้ำจับปลา ไปตกปลาไป วิทย์กุ้งอะไรพวกเนี้ยทำแบบธรรมชาติแล้วก็เอาขึ้นมาทำกินกันอะไรเงี้ยผมชอบ
คือยังไงหมายถึงว่าทำรายการหมายถึง
เหมือนรายการท่องเที่ยวอะ ท่องเที่ยวแบบฮาเฮ แล้วก็เล่นตลกไปนิดๆหน่อยๆแจมไปในคลิป
อ๋อ
อะไรเงี้ยทำเป็นคลิป ผมชอบแบบนั้นชอบแบบนั้น
อยากทำรายการท่องเที่ยวว่างั้นเถอะ
ฮะ
แล้วณปัจจุบันพี่ทำไหมทำโซเชียลไหม
ปัจจุบันเหรอ
ครับพี่มีโซเชียลเป็นของตัวเองทำอะไรมั่ง
มีเพจหน่อยเชิญยิ้มกับ TikTok ตรงนั้นนะ
อ๋อ
เพราะผมเป็นคนไม่เล่นเฟซ
แล้ว แสดงว่าไม่ค่อยจับโทรศัพท์
จับมากไม่ได้เมียขี้หึง
<laughs> รุ่นนี้ยัง
<laughs> รุ่นนี้ยังหึง
มีมั้งป่ะมีมั้งป่ะเนี่ย
อะไรนะผู้หญิงอ่ะ
ใช่
โอ้โถเอ้ยผู้ชายมันไม่เจ้าชู้ก็เปรียบเสมือนงูไม่มีพิษ แต่ถ้าวันน่ะอีเมียเนี่ยมันจะรีดพิษเราออก
<laughs> เราจะรู้ว่าพิษมึงเป็นไง
<laughs>
<laughs> ผมว่าหมดแล้วมั้งรุ่นพี่หน่อยเนี่ยไม่มีคงจะไม่คิดแล้วมั้ง
อุ้ยดูถูกนะดูถูกนะ
มีป่ะ
ฮะ นั่งเคาะโต๊ะเดี๋ยวเวลาเมา
<laughs> พี่หน่อยปีนี้เท่าไหร่พี่
58
58แล้ว
ครับ
อ๋อก็ใกล้เกษียณแล้วนี่
ใกล้แล้วใกล้ได้รับ600แล้ว
ใช่ไหม เงินเกษียณราษฎร
<laughs>
ใกล้แล้วก็ถือว่าณปัจจุบันคือชีวิตแบบสุขสบายดี
สบายดีครับ
แล้วก็มีรายการที่ทุกคนไปดูได้ก็คือ
ฮาไม่จำกัด
หาไม่จำกัด
ช่องไทยรัฐทีวี
ในทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
32
แล้วหนังละครตอนนี้
ก็มีเรื่องปอบดิบดิบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมแล้วก็ลบหลู่
เป็นหนังหรือว่าละครพี่
เป็นหนังใหญ่หนังใหญ่
หนัง
ละครไม่ค่อยได้รับแล้วเพราะว่าตอนนี้ คนทำมันน้อยแล้วไงละคร
ชื่อพี่เนี่ยมันมีหลายชื่อนะถ้าในตลกวงการตลกใช่ไหม
ใช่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 
ใช่พี่ใช้ชื่ออะไรมั่งที่ตอนที่เล่นตลกเนี่ย
เมื่อก่อนเขาเรียกสมัยแรกๆเลยเขาเรียก กว้างห้าเกอ
อะไรนะ
กว้างห้าเกอเขาบอกผมปากกว้าง กว้างห้าเกอ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นหน่อยน้ำเหนียว
หน่อยน้ำเหนียว
พี่แอนนาตั้งให้พี่แอนนาพี่จำปีสีเดียวแอนนาชวนชื่น
อ๋อพี่แอนนา
ก็ตั้งว่าหน่อยน้ำเหนียวหน่อยน้ำข้น แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นหน่อยโบแดง
หน่อยบัวแดง
แล้วก็มาเป็นหน่อยเชิญยิ้ม
อ๋อห้าชื่อ
ห้าชื่อ
ห้าอ๋อห้าชื่อเอาตลกเขาเปลี่ยนบางทีไปอยู่อีกคณะหนึ่งก็เปลี่ยนมาอีกคณะหนึ่ง
ใช่
ผมก็เคยชื่ออะไรมั่งเนี่ยดักแด้
เหรอ
ดักแด้เชิญยิ้ม
เออเออ
<laughs> ทีแรกนะแล้วพี่โน้ตเขาบอกว่ามึงไม่น่าชื่อดักแด้
เออ เออ
แกก็เลยเปลี่ยนเป็นเหลือเฟือ
เออ
นั่นแหละแกก็เลยเปลี่ยนให้
ก็เลยดังเลย พี่โน้ตนี่ตั้งชื่อคนดังเยอะนะ
พี่นึกออกไหมเอาไม่ใครมั่งเอาผมไปสัมภาษณ์พี่โน้ตมาแล้ว
พี่ตัวแรกนี่พี่โน้ตก็ตั้งให้นะปลาคาร์ฟนี่พี่โน้ตก็ตั้งให้กระลอกพี่โน้ตก็ตั้งให้นะแต่อย่าให้พี่ตัวแรกตั้งนะไม่มีดังสักคนหนึ่ง
ใช่ ใช่ ทำไมอ่ะ
ใครมาอยู่ในคณะไอ้ตั้งชื่อมันอะไรดีสุประโชคงี้โลซ่าอย่างงี้โลซ่านี่มันปลากระป๋องนะมันจะไปดังไปเอาชื่อมาใช้ได้ไง
แกตั้งชื่อให้ใครบ้างหรือสุภโชคสุภโชคนี่คือใคร
ป้องเหน่ง
อ๋อพี่โป้งเหน่ง อ๋อสุภโชค
ป้องเหน่งตำหนักก็ชื่อศักดิ์แล้ว
พี่ศักดิ์
พอมาอยู่คณะถั่วแรกถั่วแรกก็จะตั้งให้สุประโชคดีไหมโอ้ยสุประโชคไม่ดังหรอกมันชื่อเหมือนร้านของชำ
อืม อืม
โลซ่าโลซ่ามันปลากระป๋อง
อืม
เขาเลยบอกว่างั้นกูไม่ตั้งแล้ว
อืม พี่ถามจริงคิดถึงคาเฟ่ไหม
คิดถึงมาก คาเฟ่นี่มันเป็นอะไรที่สนุกมากนะเราเจอกันนะเหลือนะที่พระรามเก้านี่ตลกมันจะต่อกัน
ครับ ครับ
พอต่อปั๊บคนนี้ก็ขึ้นไปสวม
อืม
เราก็ลงแล้วก็ไหว้กันแบบเป็นประเพณีเลยนะไหว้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 กันจนสุดแถว
อืม
คนดูยังประทับใจเลยว่าโอ้โหศิลปินก็รักกันจริงๆนะ
อืม
ไหว้ต่อๆกันต่อๆกัน
นี่คือความประทับใจ
ประทับใจเลยอ่ะ
คืออย่างคือพูดง่ายๆตลกเมื่อก่อนมันจะเป็นคณะก็จริงแต่พอเวลาคณะนี้ขึ้นไอตัวปูคณะนี้มึงไปรอต่อที่อื่นแล้ว
อ่า
ไอตัวปูคณะต่อไปมึงต้องมาเล่นกับตัวดิ้นไอคณะนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจอยกันมาเล่นทำไมตลกพวกเราคือสามารถเล่นกันได้จอยกันได้ทุกคณะมารวมกันก็เล่นกันได้
ใช่ใช่ใช่ เออ มาต่างคณะก็มาเจอกันก็ใส่กันได้เลย
เขาเรียกว่ามันเป็นภาษาตลก
ฮะ
นะฮะก็ไม่ใช่ว่าถามไปใช่ไหมใช่
เออจบเลย มันต้องจริงไหมใช่เหรอ
อันนี้ก็ฝึกบางทีก็มีจอมมั่ง
เหรอ
โยนไปโยนไป
เสียงตัวรูปดูรูปร่างก็น่าจะจอมแหละถ้าตกน้ำก็เสียงนั่งจอม คล้ายๆขี้ตกน้ำอ่ะ
พี่หน่อยอยู่มากี่คณะนะพี่
อยู่คณะแรกเลยคือ จำอวดแล้วก็มาเป็นห้าเกอ
จำ อืม
แล้วก็ไปรวมเป็นห้าเกอเชอรี่โจ๊ก
อืม
เชอรี่โจ๊กนี่เชอรี่นี่คือเห็ดเผาะ
อ๋อเห็ด
ตอนนั้นใช้ชื่อเชอรี่
อ่า
ก็ไปรวมเป็นห้าเกอเชอรี่โจ๊กแล้วก็
ครับ
มาอยู่อิสระเดือนเพน
ครับ
มาอยู่พี่หมาม
อืม
มาอยู่พี่เป็ดอยู่พี่โน้ต
อืม
มาอยู่พี่ตัวและพออยู่พี่เป็ดพี่เป็ดยกทีมให้พี่ตัวและ
อืม
ไปอยู่พี่ตัวและพี่ตัวและยกทีมให้นุ้ยมันก็ต่อเนื่องกันมาอย่างเงี้ย
อื ก็ถือว่า หลังๆมาก็จะเป็นของเชิญยิ้มทั้งหมดเลยที่อยู่กับเชิญยิ้มก็เลยได้เป็นใช้หน่อยเชิญยิ้มเมื่อก่อนเขาจะมีโบแดงตลกคณะโบแดงใช่ไหม
ใช่ ฮะ ใช่ใช่ใช่
จะมีตอนนั้นมีไอ้อ่างด้วยใช่ไหม ไอ้อ่างนี่พี่เอามาเล่นตลกป่ะ
ไอ้อ่าง ใช่ใช่ใช่มันเป็นเด็กวัดบางน้ำชน
อ่างเถิดเทิงอะฮะเอาเอิงเอิงนั่นแหละ
อ่างเถิง ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
ตอนนั้นอ่างก็อยู่ที่วัดอะไรนะพี่
วัดบางน้ำชน
วัดบางน้ำชนแล้วก็พี่หน่อย
ผม ไปบวชที่นั่น แล้วก็มีมหากรรมตลก
อืม อืม
คราวนี้ เขาก็มาขอผมเด็กแถวนั้นใช่ไหมล่ะ
อ่า
บอกพี่ผมขอขึ้นด้วยดิ
อ่า
ก็เลยจตุรงค์ก็เลยจับมันขึ้นเล่น ขึ้นเล่นปั๊บมันก็คราวนี้มันก็ติดสอยห้อยตามผมมาตลอดเลยเป็นลูกศิษย์ผมพอผมสึกมันก็มาอยู่กับผมเลย
อ๋ออ๋อตอนนั้นโบแดง โบแดงก็จะมี
ผมออกมาจาก
พี่ลงด้วย
ผมตอนนั้นอิสระเดือนเพ็ญ
อ๋อ
ผมออกมาจากอิสระเดือนเพ็ญ
ฮะ
ก็มาตั้งอิสระบัวแดง
อ๋อแล้วมีพี่ลงด้วยใช่ไหม
จตุรงค์นั้นอยู่อิสระเดือนเพ็ญไง
อ๋อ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 
ก็จะมีจตุรงค์ มี แอนนา
ครับ
มีพี่อ้วนดอกอ้อมีไอ้แฮกไอ้แจง
อืม
แล้วก็ผม จตุรงค์พี่แดงเดือนเพ็ญ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พี่แดงหัวหน้าคณะ
ในช่วงนั้นอันนี้คือถามพอดีเวลาผม ลงคลิปไปเนี่ยจะมีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับของตลกยุคก่อนเนี่ยเยอะมากเหมือนกันบอกว่าพี่เหลือไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้หน่อย
อ่าฮะ อ่า
บางคนไม่ได้อยู่ในจอทีวีเลยนะถามถึงอย่างพี่เล็กอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่เล็กเชิญยิ้มอย่างเงี้ยผมก็หาแกไม่เจอหลายๆ
อ๋อ พี่เล็กคณะสีหนุ่มอะนะ
ใช่ครับก็มีแฟนคลับแกแบบถามมาเยอะ
อืมอืม
ก็ไม่ได้ไปหาแก
ตอนนี้แกไปขับวินนี่ลองสืบดูให้ดีเดี๋ยวถาม
ครับกำลังหาอยู่ไม่ใช่กำลังหาเราหามาเป็น 2-3 เดือนแล้ว
แม่เจี๊ยบเลยว่าเขาขับอยู่วินไหน
ไอ้เจี๊ยบให้เบอร์ผมมาแล้วเราโทรไปไม่ได้รับสายไม่มีไม่ติดติดแต่ไม่มีคนรับสักที
เหรอ
ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรจะตามแต่วันนี้ผมมาหาพี่หน่อยนะครับก็
อ่า ครับ
มาถามว่าชีวิตปัจจุบันพี่หน่อยณปัจจุบันชีวิตสบายดี
ครับ
ไม่คิดเครียดอะไรเหมือนเดิมแล้วนะ
ไม่เครียดแล้วไม่เครียดแล้ว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
ไม่คิดฆ่าตัวตายแล้ว
<laughs> ไม่คิดแล้วนะเมื่อก่อนคิด
คิดจะฆ่าเมียอย่างเดียว <laughs> เออเขาจะฆ่าเราก่อนถ้าเขาได้ยินนะ
<laughs> ระวังเขาจะเอาลุยเราก่อนเด้อ <laughs> อ่ะพี่หน่อยครับ
<laughs> ครับ
EP นี้อาจจะสั้นไปนิดนึงจะให้พี่หน่อยพูดกับพี่น้องแฟนคลับแฟนรายการของผมนี่แหละพูดหน่อยครับ
ช่องเหลือเฟือ Channel อ่ะ
ครับผม
ก็ขอบคุณนะฝากติดตามช่องเหลือเฟือ Channel ด้วยก็จะมีตลกทั้งเก่าใหม่ มารวมอยู่ในช่องนี้นะครับแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้จะได้รู้ประวัติความเป็นมาว่า คนนี้เป็นยังไงประวัติเขาเอ้ย เห็นหน้าเวทีเขาตลกแล้วตัวจริงเขาตลกไหมอะไรเงี้ย
อืม เออ
จะมีความรู้ไอ้ด้านเนี้ย
เออ
น่าจะเข้าใจฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่หน่อยมากครับคือปกติแล้วจริงๆเนี่ยของผมก็ นอกจากของตลกก็จะมีหมดนะมีไปติดตามดารานักร้องนักมวย ทุกคนที่เคยมีหน้าตาในสังคม
อืม
เคยมีหน้าตาในทางจอทีวี แล้วก็หายไปอะไรเงี้ย
อ่ะ ครับ
ผมก็จะพยายามไปตามหาให้พี่น้อง นะครับ แล้วก็มาพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ
ได้
มีหลายคนนะบางทีเนี่ยอย่างอนาถภูวนัยอย่างเงี้ย
ตอนนี้
มาออกโอ้โหคนคิดถึงแฟนคลับเยอะมาก
ที่ไปสัมภาษณ์ที่ครัวริมน้ำนะวันนั้นนะ
ใช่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 พี่เนี่ยแฟนเก่าๆของดารานักแสดงยุคเก่าๆยังมีอีกเยอะนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันของนักแสดงณปัจจุบันเราก็ยังตามหาเหมือนเดิม
ก็ฝากบอกแฟนๆของอานาถภูวนัยด้วยนะตอนนี้
ครับ
ท่านป่วยอยู่นะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับครับ
อ๋อ
ฝากกันช่วยอวยพรด้วยให้ท่านแข็งแรงไวๆ
อ๋อ
นะ
อ๋อครับขอให้คุณอาแข็งแรงไวๆนะครับ
ครับ
เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเรากลุ่มศิลปินดารานักแสดงรุ่นน้องนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากเพราะเดี๋ยวพี่หน่อยก็ต้องรีบไปงาน
ฮะ
ผมมาสัมภาษณ์พี่หน่อยทุกครั้งเนี่ยจะ <laughs> คุยกันสั้นๆไม่ได้ตำส้มตำนั่งกินข้าวอะไรกัน
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราต้องรีบไปงานกันไป
ครับ
วันนี้เป็นงานรวมน้ำใจช่วยกับพี่น้อง ที่
ชายแดน
ชายแดนนะครับแล้วก็แน่นอนในฐานะที่พวกเราเป็นคนไทย
ฮะ ฮะ
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวทหารหารแล้วก็ข้าราชการตำรวจตชด
ฮะ
ทหารพรานทุกหน่วยทุกนายนะครับข้าราชการทุกท่านนะครับชลบหมู่บ้าน
ครับ อ่า
หลายๆคนนะครับก็พวกเราให้กำลังใจนะครับอยู่เบื้องหลังพวกเราก็จะคอยสนับสนุนท่านไปด้วย
สนับสนุนฮะ
เรื่องทำกิจกรรมหาสิ่งของมอบส่งไปยังท่านนะครับ
ครับฮะ
พี่หน่อยพูดถึงทหารไทยพวกเราหน่อย
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ปกป้องแผ่น ผืนแผ่นดินไทยนะฮะ
ครับผม
ให้พวกเราได้อยู่สบายท่านลำบากทำเพื่อชาติทำเพื่อพวกเราขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับอ่ะวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวคราวหน้าผมสัมภาษณ์ใครผมไปพูดคุยกับใครต้องคอยติดตามวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากๆครับ
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ